ทำไมถึงเล่นฉีกขาดอย่างนั้นล่ะลูก
อุ้ยขาดก็จะเป็นไรไปละแม่ซื้อใหม่ก็ได้ นี่สลับดูสิจ๊ะนี่ฉันถ่ายไว้ตั้งแต่ตะคิมเนี่ยตัวกระเปี๊ยกเดียวเห็นไหมดูสิ
น่ารักไหมลูกนี้ดูสิน่ารักจังเลย
โอ้โห อ้วนกลมบ้องเลยเห็นไหม เออนี่ มีอะไรเหรอ
ไหนไหนอุ้ยทำไมทำ
สลับดูลูกไปพลางๆก่อนนะจ๊ะ
จ้า
มีอะไรเหรอทองคำ
ก็เราจะไปซื้อเขาทำไมเราก็เช่าเฉยๆก็ได้นี่
เช่าทำไมให้เปลืองแล้วเป็นของของเราเนี่ยเราจะทำนุบำรุงขนาดไหนก็ยังเต็มใจมากกว่า
อ่ะแล้วถ้าเกิดไม้มันโดนตัดหมดป่าล่ะ
โอ้โหแกจะบ้าเลยแต่ทองคำไม้นี่มันมีอีกตั้งเยอะตั้งแยะเป็นเพลอเกวียนมันจะหมดไปได้ยังไงไปแกรีบไปคุยถ่วงเวลาเสียมีชัยเขาไว้ก่อนแล้วก็อย่าลืมต่อเขาด้วยล่ะ ฮะ
จ้ะ
นี่สลับ ทำไมเธอไม่ส่งลูกไปเรียนที่โน่นมั่งล่ะจ๊ะ
โอ้ยมันแพงอะเธอฉันสู้ไม่ไหวหรอก
ตายเธอก็ถ่อมตัวอยู่เรื่อย <laughs> เธอน่ะรวยมาตั้งแต่พ่อแม่แล้วดีกว่าฉันตั้งเยอะแน่
นี่ฉันพูดจริงๆนะจ๊ะถ้าหากว่าฉันเก่งได้สักครึ่งหนึ่งของเธอฉันก็คงจะส่งไปเหมือนกันแหละ
โถ่เอ้ย เนี่ยอีก2 วันเขาคงจะรู้ผลสอบแล้วล่ะ โอ้ยคุณย่าพาไปฟังผลมาใช่ไหมลูกสอบได้ที่หนึ่งหรือเปล่าคะ
ได้ฮะ
ใช่โย ลูกแม่จะได้เข้ากรุงเทพไปเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศแล้วลูกรู้ไหม
ยินดีด้วยนะจ๊ะเครือ
ฉันอยากจะฟังคำขอโทษมากกว่า อะ จะล่ำจะลาก็ล่ำลากันซะฉันอนุญาต อ้อ แล้วหนูว่าลินน่ะสอบได้ที่เท่าไหร่จ๊ะ
ได้ที่2ครับ
อ้าวทำไมไม่ทำให้ได้ที่หนึ่งละจ๊ะอุตส่าห์เป็นลูกครู
หนูเก่งมากนะจ๊ะคิมหัน ครูรักแล้วก็ภูมิใจในตัวหนูมาก ขอให้หนูเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ อย่าจับน้องนะลูกนะอย่าจับน้องนะคะมือลูกเปื้อนนะ
ไงน่าเศร้าอีกแล้วนะชะอ้อน
คิมหันกำลังจะไปแล้วล่ะครู
คิมหันน่ะแกเป็นเด็กฉลาดนะจ๊ะ เขาจะรู้ผิดรู้ชอบเองได้เมื่อเขาโตขึ้น และเมื่อเขาได้รับการศึกษาที่ดีๆ แล้วก็เมื่อวุฒิภาวะของเขาน่ะได้ที่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวสิลูกรอคุณปู่คุณย่ามาก่อนสิคิมก็อ๋อ
ไม่เป็นไรแล้วนะเอาเลยลูกหิวเหรอครับ
ครับ
เอาเลยลูกกินเลยแล้วอยากจะกินอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้มั้งหรือเปล่าลูก
อยากฮะอยากทุกอย่างเลยด้วย
อยากทุกอย่างเลยเหรอ
ไอ้ตะกละ
ลูก นี่บอยเดี๋ยวไปเอานะอาหารทุกอย่างที่มีอยู่ในเมนูนะเอามาให้หมดเลยนะเอามาจานโตๆแล้วก็เร็วๆด้วยนะไปเลยเร็วเอาลูก
เดี๋ยวบอยเอาถุงพลาสติกใบใหญ่ๆไปด้วยนะฉันจะใส่อาหารกลับบ้านเข้าใจไหม
ได้ครับ
เออ
สลับลงมือเลยสิจ๊ะ หนูสีฉลาด้วยจ้ะทานเลยลูกทานเยอะๆนะคะ นี่แล้วก็จำหน้ากันไว้ให้ดีๆนะลูกนะโตขึ้นจะได้เป็นแฟนกันนะคะ จำหน้าน้องไว้ให้ดีๆนะลูกนะน้องน่ารักไหมเห็นไหม <laughs> เอาเลยเอาเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นไรเครือไปหาหมอไหม
จะบ้าเหรอฉันไม่ได้บ้านี่ต้องไปหาหมอ ฉันคิดถึงลูก
<laughs> ก็คิดถึงลูกก็เดินไปหาลูกสินี่มาอยู่ห้องข้างๆนี้เองอ่ะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันหมายถึงว่าตอนที่เวลามันไปแล้วฉันจะคิดถึงมันนะ
อ้าวก็ไว้ร้องตอนที่มันไปไม่ได้เลยเล่า
ก็ฉันอยากจะร้องตอนนี้มีอะไรไหม
เออ อยากร้องก็ร้องไปอ่ะ
โอ้ยลูกแม่เองจ้ะแม่เอง ต้องตกใจนะลูกนะ แม่ไปอยู่โรงเรียนประจำกับลูกได้เนี่ย แม่ก็จะไปนะลูกนะ
ก็ไปสมัครเป็นนักเรียนซะสิ
อย่ายุ่งได้ไหม ในชีวิตของแม่ แม่มีคิมเป็นสุดที่รักคนเดียวนะลูกนะ แม่ไม่อยากให้คิมจากไปไหนไกลๆเลยลูก แต่เพื่ออนาคตอันรุ่งโรจน์ของลูก แม่ก็จะทนนะลูกนะ แม่จะรอวันที่ลูกโตเป็นหนุ่ม แล้วก็กลับมาพร้อมเกียรติยศชื่อเสียง แม่จะให้คนเขาลือกันทั้งบาง ว่าแม่ ซึ่งเคยเป็นแม่ค้าขายผักกระจอกกระจอก ตอนนี้ลูกเรียนสูงที่สุดกว่าทุกคนในจังหวัดนี้นะลูกนะ
เครือลูกมันจะนอน ไป
โตแล้วนะลูกนะ แม่อยากเห็นคิมเป็นด็อกเตอร์นะลูก นะ
อ้าวกินจ้าแล้ว แม่ไปไอหมาพวกนี้ไป แน่ นี่ไปนะ ไป ไปแล้วไป
หมาใครอะลูก
ไม่รู้สิแม่ แหม ดูยังมาอีกไป
เฮ้ย
ถ้ามันต้องทำรั้วซะละมั้งเนี่ย
อ้าวแล้วใครจะทำล่ะ
ก็หนูไงล่ะแม่
ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอด้วยนะลูก
จ้ะแม่แหม